เข้าคูหาครับได้รับบัตรสีม่วงนะครับ เบอร์10ครับ กาเบอร์10ไปก่อนเลยครับวันอยู่บำรุงครับ
ใจถึงพึ่งได้ ลูกผู้ชายหนุ่มวันอยู่บำรุง จะหายโซโลโซลูกทุ่งหนุ่มวัน
เลือกคนพื้นที่เลือกวันอยู่บำรุงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอะไรพี่ก็ให้อะไรพี่ก็ให้อะไร รับสิรับสิรับสิ โอ้ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ รถชะลอ
ชะลอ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 นิดนึง
รถชะลอหน่อย ขอบคุณมากครับพี่ครับขอให้เฮงเฮงรวยๆครับขอบพระคุณสำหรับน้ำใจที่มอบให้ทีมงานวันอยู่บำรุงนะครับขอบคุณพี่สาวจ้าขอบคุณมากครับ
ชาวบ้านเดือดร้อนก็มา
ไม่เราคุยได้ไงก็คุย
ครับผม
มองนะครับกล้องนะครับ1 2 3
มีเพื่อนตั้งแต่สสรัฐมนตรีดาราก็มีนักร้องก็มากมายร็อกสตาร์คนนี้ดีไง ให้เพื่อนทั้งใจหนุ่มวันอยู่บำรุง พี่น้องฝั่งทนเทให้ทั้งใจ บอกเขาคือลูกพี่ใหญ่
ไปถ่ายที่บ้านลูกไป
ตัดผมอยู่ขอโทษนะครับ
หนูมาตัดผมหรือหนูเป็นลูกหลานที่นี่
<laughs>
ถ่ายตรงนี้ถ่ายตรงนี้ว่าลูกค้าตัดผมลุกมาถ่ายรูปก่อน
ขอบคุณมากครับ
ตัดผมอยู่นะฮะหยุดตัดผมก่อนมาถ่ายรูปก่อนนะครับขับมา
มีเพื่อนตั้งแต่สสรัฐมนตรีดาราก็มีนักร้องก็มากมายร็อกสตาร์คนนี้ดีไง ให้เพื่อนทั้งใจทุกวัน
เที่ยงเที่ยง ตามด้วยสปอนเซอร์
แบ่งกูไม่แบ่งนะ
ได้ครับ ได้ครับเต็มที่ครับ ไม่มีผมยังมีน้อย <laughs> รออยู่
สวัสดีครับ พี่จลัดนะครับ อยู่กำนันแม้น14นะครับ
ใช่ครับตั้งแต่ปี53
ครับเชียร์วันบำรุงนะครับ มีคน inbox ไปบอกพี่จลัดรออยู่ ผมเลยต้องมาหานะครับนี่แต่งตัวรอเลยพี่ช่วยสนับสนุนผมด้วยนะครับ
แน่นอนครับ
ขอบคุณครับ
กราบสวัสดีพี่ป้าน้าอานะครับ
ครับ
เบอร์ 10กับเบอร์ 29นี่
ขอบคุณครับ
ดีใจมากเลยที่มาดูเขตนี้ดีใจ
จริงครับตัวผมเปียก
ถ่ายรูปไหนดีอ่ะ
ใจถึงพึ่งได้ ลูกผู้ชายหนุ่มวันอยู่บำรุง จะหายโซโลโซลูกทุ่งลุงวันอยู่บำรุง
ครูครับ ครับ ผมลูกเฉลิมอยู่บำรุงครับ
ไม่ต้องบอกเลย
ครับผม
พ่อหนวด
ครับครับลูกเฉลิมอยู่บำรุงกับแม่ลำเนาอยู่บำรุงครับ
จ้าจ้า
ทราบว่าเป็นลูกศิษย์คุณครูอะไร
จ้านี่แหละสอน
เป็นคุณครูประจำชั้นด้วยคุณพ่อบอกพ่อจำได้ฝากกราบคุณครูด้วย ให้ผมมากราบคุณครูครับเดี๋ยวส่งให้พ่อดูเลยพ่อคงชื่นใจน้ำตาไหลครับขอให้คุณครูสุขภาพแข็งแรงนะครับ เมตตาหลานด้วยนะครับ
เอาละครับไม่ได้เบอร์ 10จับมัน
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ยพวกเราทั้งหมดวัดสิงห์
พ่อกับแม่ผมมาพบรักกันเนี่ยเป็นเพื่อนกันที่ห้องเนี่ย
เพราะพ่อเก่งนะ
ครับ
เขาเป็น
เขาเรียนเก่งแต่เด็กใช่ไหม
พ่อเก่ง
ชื่นใจ น้ำตาไหล
ใจถึงพึ่งได้ ลูกผู้ชายหนุ่มวันอยู่บำรุง